วันนี้ผมมีเมนูสำหรับคนนอนดึกนะครับ
นี่ยิ่งดึกยิ่งหิวเสียบปลั๊กแล้วก็เติมน้ำอืมต้มน้ำให้เดือดระหว่างรอก็ล้างผักซะนี่นี่ขอจัดให้เป็นระเบียบนิดนึงอะนะนี่มันทุเรศอืมเป็นไงสวยไหมเปิดดิชิ้นออกมาเอามาม่าใส่หนึ่งอันเฮ้ยสองอันดีกว่า
ตามด้วยน้ำร้อนลงไปแล้วก็ตีเส้น โอ้ยเจ็บ โอ้ยอื้อเอาสิ
ไม่ได้ตีแบบนั้นหยอดเครื่องปรุงลงไปใส่เยอะๆมันจะได้เผ็ดร้อนแรง
คลุกเคล้าให้เข้ากันฮือ
แล้วก็จัดลงไปในจานผัก
เช็คเส้นให้ดูดีแล้วใส่น้ำสลัดงาญี่ปุ่น
รีบๆราดลงไปซะแล้วก็ตอกไข่ลวกลงไปอืมเป็นไงจัดจานสวยเชิญชิมใส่พวกหอก
เสร็จแล้วนะครับมาม่าเผ็ดเกาหลีครับของนิชชินนะครับ ต้องสักหน่อยแล้วล่ะครับผม อืม รสชาติมันเข้ากันมากกับน้ำสลัดงาดำญี่ปุ่นนะครับคือแบบ มันมีเผ็ดแล้วมันก็มีมันด้วยนะครับ อืม อืม เกาหลีก็ชอบกินผัก อืม ฟินจัดนะ อืม จิ้มไข่ลวกเยิ้มๆ อืม อืม ต้องบอกเลยนะครับว่าดึกๆเนี่ยต้องจัดเลยนะครับมาม่าเนี่ย ครีเอทนิดหน่อยได้ของดีครับผม อืม ผมจะรักสุขภาพนะมีผักกินด้วย อืม รวม น้ำซอส ของมาม่าเผ็ดเนี่ยมันเข้ากันมากเลย กับน้ำสลัดญี่ปุ่นนะครับ น้ำสลัดงาเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมนะแล้ว เวลามันมาโดนของเผ็ดนะ มันยิ่งเข้ากันครับมันเลยกลายเป็นว่ามันไม่เผ็ดโดดอย่างเดียวมันเลยเป็นแบบหวานหวานมันๆนะครับ อืม ฝังคนนอนดึกนะครับ พลาดแล้วนะครับเปิดมาเจอคลิปนี้ตอนดึกนะครับ เห็นได้ชัด อืม อืม ฟิน ต้นทุนชามนี้ก็ มาม่าเท่าไหร่วะมาม่าสองซองเนี่ยยี่สิบบาท ไข่สิบนะครับ อ่ะสามสิบแล้ว ผักประมาณยี่สิบนะครับ ไม่เกินห้าสิบบาทครับอิ่มเหมือนกันครับได้สองห่อ พยายามยิ่งดูตอนสุดท้ายนะครับ มันเป็น เหมือนซอสครีมนะครับ มันมันหอมหอม เอาไม่อยู่แล้ว อืม อืม ปิ่ม ฝันดีนะครับ
ให้เสียงภาษาคนโดย Andy Laws